สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพามาดูงาน built-in นะคะเนาะค่ะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนใหญ่เนาะสองเตียงนะคะ ทุกคนนี้ค่ะ เป็นผลงาน built-in ของเราเองนะคะนี่ค่ะทุกคน ดูสิคะห้องนอนใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะเนาะเป็นงาน built-in นะคะเนาะสองที่นอนเลยค่ะโอ้โหสองเตียงใหญ่ๆเลยค่ะค่ะมีครบเซตนะคะนะค่ะไม่ไม่ไกลไม่ใกล้นะคะ ทุกคนถ้าใครมาเที่ยวนะคะเนาะแถวราชบุรีค่ะบ้านโป่งอย่าลืมนะคะ แวะมาได้แวะมาได้ค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ แต่ผลงาน built-in นะคะเป็นของ ทีมงานของเราเองนะคะ ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆฝากด้วยเนาะฝากด้วยถ้าใครสนใจตกแต่งห้องนอนนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโดนะคะ ทักมาได้นะคะเนาะทางเรายินดีนะคะ ยินดีให้บริการเนาะมีโรงงานเองรับเองนะคะ ทุกคนเนาะราคาก็เป็นกันเองไม่แพงนะคะ เพราะว่าเราอะค่ะไม่ได้เป็นบริษัทเนาะค่ะ แต่เป็นโรงงานนะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะนี่ถ้าใครมีห้องเช่านะคะ ทุกคนอยากจะทำเป็นแบบ built-in อะไรอย่างเงี้ยมีงบให้เราเราก็ทำตามงบนะคะ ทุกคนดูสิคะสวยงามมากค่ะโอ้สวยจริงๆนะคะ ทุกคนนะขอบคุณค่ะ